สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้าง Flight Plan การ setup เครื่อง แล้วก็การ Take Off แล้วก็การใช้ Autopilot แบบเกมเมอร์นะครับ ไม่ให้แบบขั้นสูงอะไร ไม่ให้แบบใช้จริงเท่าไหร่ เพราะงั้นใครอยากจะรู้วิธีลึกก็ต้องลองศึกษาอย่างอื่นดู อันนี้ผมจะบินขึ้นจากสนามบินดอนเมืองไปสนามบินอะไรดี เชียงใหม่แล้วกัน อันดับแรกก็วิธีสร้าง Flight Plan โดยใช้ Flight Plan ของไอโปรแกรมนะครับ ก็เริ่มจากสนามบินดอนเมือง เลือกมาสัก ramp หรือ gate หนึ่งก็ select เป็น departure เป็นต้นทาง เครื่องบินวันนี้จะใช้เป็นเครื่องบิน Airbus A320 neo นะครับ ลายเอาเป็นไทยสมายแล้วกัน ไทยสมาย Fuel น้ำก็ใช้ที่ 50% แล้วก็สิ่งที่ต้องจดจำหน้านี้ก็คือ Center of Gravity นะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่ 21.6% หรือจะมีตัวที่ต้องใช้ตอน setup ตัว Flight Computer อยู่นิดหน่อย ก็ถ้าใครเติมแค่ 50%ก็จะได้จำเลขนี้ได้ 21.60 ส่วนปลายทางเป็นเชียงใหม่ CH ไปดีกว่าเชียงใหม่อยู่ไหนวะสนามบินเชียงใหม่ Set at arrival ก็เป็นปลายทาง วิธีสร้าง Flight Plan ก็ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายบนที่ตอนนี้เป็น VFR อยู่ ก็ให้เปลี่ยนเป็น IFR จะเป็น Low Altitude หรือ High Altitude ก็ได้ แต่คราวนี้ผมขอบิน High Altitude ดีกว่า สถานที่เป็น gate แล้วก็เส้นทางการออกจากบิน ก็จะใช้ departure อันนี้ต้องลองเลือกเองนะ เพราะว่าบางทีมันไม่ค่อยตรงก็ใช้นี้แล้วกัน Albo 1B runway 3 03L ด้านซ้าย Arrival Approach เข้าหาสนามบินก็เป็น ILS 36 กดไม่ติด โอเค Arrival ก็ไม่เลือกก็ได้หรือจะเลือกก็ได้ ถ้าเลือกมันก็จะกำหนดเส้นทางให้ ยุบนี่ไม่ใช่แล้ว S ว่า จะบินนั่นหน่อย โอเค อันนี้ก็เป็น กำหนด flight plan เรียบร้อย แต่อันนี้ดู ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ลองอื่นดีกว่า มันจะอ้อมเกินไปหน่อย นี่ก็ยิ่งอ้อมเลย สรุป Albo 03L ดีกว่า โอเค ก็ตรงนี้ก็ ผมขอเป็นเวลาไม่ให้ light weather แล้วกันเป็น clear sky ตอนราว เอจึ๊บ AM หายไปไหน ตอนเช้าๆแล้วกัน ก็ พร้อมบินก็กด fly คราวนี้ที่เรา parking อยู่ที่ gate หรือที่ ramp นะครับ มันจะเครื่อง มันจะอยู่ในฐานะ cold dark เลยก็คือ ไม่ติดอะไรเลย ไม่มีการตั้งค่าอะไรไว้ให้ เดี๋ยวรอสักแป๊บ เดี๋ยวเราจะทำการ set up เครื่องก่อนขึ้นบินกัน ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ตอนนี้ก็ใช้แค่เมาส์คีย์บอร์ด แล้วก็มีจอยไอตัว Xbox Controller อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใช้พวก จอยโยกหรือพวกคันบังคับอะไร ก็เป็นของที่ หลายๆคนก็น่าจะมี ถ้าใครยังไม่มีพวก ไอจอยสติ๊กก็แนะนำพวกไอ controller ธรรมดาก็ได้ พอใช้ได้อยู่ ใช้ง่ายกว่าคีย์บอร์ดเยอะ โอเค เรียบร้อย ready to fly อันนี้เข้ามาถึงอันดับแรกในเครื่องก็จะไม่มีอะไรติดเลย ไม่มีอะไรติดเลย มีแค่ไฟติดแค่ดวงเดียว เดี๋ยวขอตั้งค่านี้สักแป๊บ ภาพมันเบลอๆ โอเคผมละ ผมขึ้นเยอะ แต่แรกมากับ frame rate นิดหน่อย อันดับแรก แล้วก็จะเปิดระบบไฟก่อน ก็ turn แบตเตอรี่ 1 2 ตรงนี้ on ปั๊บ พวกคอนโซลต่างๆก็จะ เริ่มติดมา
Clearance delivery THA 1123 IFR to Chiang Mai ready to copy.
อันนี้ก็จะเป็น AI ที่ใช้ควบคุม
THA 1123 is cleared to Chiang Mai Airport as filed.
วิดีโอนะครับ เพราะว่า บางทีคุมเองมันก็ค่อนข้างจะยาก
Take off runway 3 left climb and maintain 13,000 feet.
อันดับต่อมาก็เป็น
Departure frequency is 120.5, squawk 0741.
external power ก็คือไฟจากข้างนอก ก็เปิดไป
THA 1123 cleared to Chiang Mai Airport as filed.
ก็เปิด
Take off runway 3 left climb and maintain 13,000 feet.
fuel pump ตาม
Departure on 120.5, squawk 0741.
ถ้าลืมเปิดตรงนี้ก็ จะ ไม่ติด
THA 1123 read back correct.
โอเค
Contact ground on 122.5.
ต่อไปก็จะมาดูตัว Flight Computer ตรงนี้ ก็อันดับแรก ก็เข้ามาท่า Initial อันนี้ก็คือเราเซตไปแล้ว วิธีใช้ไปหน้าถัดไปก็กดตรงนี้ Zero Fuel Weight มัน 50.2 slash Zero Fuel Weight CG Center Gravity ก็คือค่าที่ผมให้จำตะกี้ 21.6 วิธีใส่ก็คือพิมพ์ 50.2 แล้วก็จะมีตรงนี้จะมี slash ใช่ไหมแต่เราก็ใส่ slash 21.6 อ่ะใส่ผิด ใส่ 20 วิธีลบก็อยู่ตรงเคลียร์ 21.6 แล้วกลับมาหน้านี้ Flight Floor เราก็จะใช้อยู่ที่ 38,000 ฟุต โอเค หน้า Performance ก็ Take off ด้วย flap 1 ก็คราวนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการตั้งค่าแบบง่ายๆแล้ว แล้วก็ตรงนี้มาเปิด Authorize Thrust ให้มันจัดการอัตราเร่งของเครื่องเอง แล้วก็เปิด FD Flight Director มันก็จะบินตาม plan เสร็จแล้วก็มาเช็ค Flight Plan แล้วหน่อยที่เกมตั้งค่าให้ วิธีดู Flight Plan ก็ปรับตรงนี้ไปที่ Plan Mode ด้านขวา หน้าจอตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปนี้ วิธีดูก็กดปุ่ม F Plan แล้วกดปุ่มขึ้น มันก็จะขยับไปจุดที่จะต่อกัน ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าจุดขาดหรือจุดเบี้ยวก็ต้องแก้ไขตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมพบปัญหาที่สนามบิน ไอ สุวรรณภูมิ Flight Plan ตัวนี้จะค่อนข้างจะมีปัญหา bug มันจะส่งเราไปจุด D0 ตลอดก็คือ 0 องศา เหนือ 0 องศาใต้ 0 องศาตะวันออก ก็จะอยู่แถวแอฟริกา การบินก็จะมั่วมาก เสร็จแล้วก็ปรับ โหมดมาตรง ARC อันนี้ปรับเรดาร์ on จะได้เห็นว่ามีเมฆมีอะไรไหม โอเค อันดับต่อไป ก็ น่าจะครบแล้ว ปึ๊บปึ๊บ แต่ต่อไปเราจะตามการ start APU APU ก็เป็นเครื่องยนต์เล็กๆอยู่ที่ท้ายเครื่องนะครับ ไว้คอยปั่นไฟ ไว้กับไอ เป่าอากาศเข้าเครื่องเพื่อสตาร์ทเครื่อง สวิตช์ของ APU ก็จะอยู่ตรงนี้ตรงกลาง APU Master Switch ก็กด on รอสักครู่หนึ่ง แล้วกด start turn on APU starter on แล้วก็รอสักครู่จน ตัว start จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ที่ว่า available ก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมเปิด Beacon Light ก่อน ว่าเครื่องกำลังเตรียมพร้อมแล้วที่จะออก อันนี้ผมลง mod ตัวที่ทำให้มันค่อนข้างจะสมจริงขึ้นหน่อย มันก็เลยจะ สตาร์ทช้านิดนึง แต่ถ้าเป็นตัวแบบดั้งเดิม ก็จะสตาร์ทเร็ว Strobe on Station on พวกนี้ on ได้เลยก็ได้ Taxi เตรียมพร้อม Runway Light on อาจจะไม่ต้องถูกต้องตาม 100% ตามของจริงนะ เพราะอันนี้เป็นอะไรนะ ฉบับเกมเมอร์ ฝึกบิน เอาแบบเข้าใจง่ายๆ ก็ขั้นตอนแรกก็คือ เปิด แบต เปิด external power เปิด fuel pump แล้วก็มาเซตค่าตรงนี้นิดหน่อย เตรียมพร้อม Autopilot แล้ว Start APU รอสักครู่ ใกล้แล้ว
Ground DHA 1123 requesting pushback. Ground DHA 1123, no pushback tug is available to answer your request.
Available แสดงว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็จะเป็น เปิด APU Bleed ตรงนี้ก็คือจะให้ทำการเป่าอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์ ให้เป็นตัวช่วยหมุนใบพัดก่อน โอเคพอ APU bleed แล้วตอนนี้ก็รอตัว รถ เข้ามาดันเราให้หน่อย ไม่มีรถ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้ Shift P กด Shift แล้วก็ P จะเป็นการ ถอยเครื่องให้ แล้วก็ปลด Parking Brake เครื่องมันจะถอย แล้วก็จะให้มันเลี้ยวไปทางไหน ก็ทางขวา ก็กดสั่งตรงเมนู ATC
Ground DHA 1123 requesting pushback tug to steer the aircraft to the right.
ปึ๊บ
DHA 1123, your request has been transmitted to the operator.
ก็จะ เลี้ยวให้ รอสักแป๊บ โอเค พอเครื่องตั้งลำได้ครับกด stop
Ground DHA 1123 requesting the end of pushback.
pushback โอเคเครื่องก็จะหยุด
DHA 1123 request to end pushback received.
เราทำการใส่ parking brake ก่อน กันเครื่องไหล อันดับต่อไปก็จะทำการ start เครื่อง วิธี start ก็อันดับแรกเช็คก่อน APU เปิด Air Bleed on Fuel Pump ตรงนี้ที่เห็นขาวๆตอนแรกก็เปิดให้หมด แล้วก็มาที่ตัวนี้ เปลี่ยนเป็น ตัว Ignition Start ก็หมุนไปทางขวา ตอนแรกมันอยู่ปุ่ม normal จะเป็น Ignition Start เสร็จแล้วก็กดนี่ตรงนี้ Engine 2 เป็น on ปั๊บ เครื่องมันจะเริ่มทำการ start ตรงนี้จะขึ้นแล้ว ค่อยขึ้น N2 แรงดันน้ำมัน มันจะค่อยๆขึ้น ก็รอสักแป๊บ ให้ เครื่องที่ 1 มันเริ่ม stable ก่อน เราถึงจะทำการไปเปิดในเครื่องที่ 2 มันเริ่ม stable แล้วเราก็จะทำการไปเปิดไอ เครื่องแรกต่อไป start เครื่องแรกต่อไป ก็อย่างที่บอกไปตอนนี้ผมลง mod ไว้มันก็จะค่อนข้างจะ สมจริงขึ้นกว่าตัวปกตินิดหน่อย มันก็จะช้าลง ก็ถ้าใครเป็นตัว ปกติ มันจะไม่มีคำว่า mode change ตรงนี้ ตอนเปลี่ยนตรงนี้ โอเค ตรงนี้เป็น 19.5 โอเค มี 40 stable โอเค ใช้ได้ แล้วทำการสตาร์ทเครื่อง 1 ต่อ แล้วกด Engine 1 Master เป็น on ปั๊บ ตัวเครื่อง 1 ก็จะเริ่มการทำการสตาร์ท แล้วก็เตรียมการ Taxi ต่อไปที่รันเวย์ต่อไป
Ground DHA 1123 with Golf ready to taxi IFR. DHA 1123 taxi to and hold short of runway 3 left using taxiway Charlie. Contact tower on 118.1 when ready.
อันนี้ตัว AI ก็จะทำการขอแท็กซี่
Taxi to and hold short runway 3 left via taxiway Charlie DHA 1123.
ส่วนเส้นทางไปแท็กซี่นี้มันจะมีเปิดได้ตรงหน้าตัว Assistant แล้วก็ตัว Navigation is เป็น Taxi Ribbon ก็เปลี่ยนเป็น on ตรงนี้มันก็จะมีแท็กซี่ให้ว่าเราควรไปทางไหน ไม่งั้นก็จะมือใหม่ก็จะดูยากหน่อย นี่ก็รอเครื่องสักแป๊บ รอนี้ถึง 19.5 ก็เป็นอันใช้ได้ โอเค สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วก็จะทำการแท็กซี่ อันดับแรกก็ปลด parking brake ปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆเร่งเครื่อง ค่อยๆเร่งนะครับ แล้วก็ตัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราใช้ตัวเลี้ยวหางเสือ ก็คือตัว right trigger left trigger ตัว trigger ซ้ายขวา ก็ไปตามลูกศร ถ้ามาอยู่นี้มันต่ำไปก็กดปุ่ม space bar เพื่อให้มันสูงขึ้นได้ ไอ้รถนี้ก็ไม่ดูอะไรเลย แต่ไม่เป็นไรเราขับชนมันได้เลย มันไม่ถือว่าการชนมันก็จะทะลุเราไป แต่ของจริงอย่าไปขับชนนะ <laughs> ถ้ามองมุมนี้ยากก็เปลี่ยนไปมองมุมข้างนอก อันนี้เราใช้ความเร็วสูงไปหน่อย ปกติตอนแท็กซี่มันไม่ควรจะเกินความเร็วที่ 20 น็อต ความเร็วก็จะอยู่ตรงนี้ มุมซ้ายล่าง เครื่องก็จะอยู่ราวๆ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่รู้สึกมันเร็วไปก็กดปุ่ม Y ก็จะเบรกลงได้ วันนี้รถก็มาจอดขวางทาง Taxi ดีเยอะจริงๆเลย แล้วก็เหยียบไปเลย แต่ของจริงห้ามเหยียบนะ <laughs> ในเกมเป็น object ที่ทะลุผ่านได้ ตอนเลี้ยวมันก็จะอืดๆหน่อย ก็เร่งเครื่องนิดนึง ถ้าใครเคยขึ้นเครื่องก็จะรู้ว่าการ Taxi นี่ค่อนข้างจะน่าเบื่อ เพราะมันต้องค่อยๆค่อยๆคลานไป ค่อยๆคลานไป ตะกี้ผมลืม หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วก็ APU แล้วก็ปิดได้เลย มันจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน แต่เมื่อกี้ผมลืมไป ก็กดที่ตรงนี้ กด ทีแล้วกดตัว APU bleed ก่อน แล้วก็ turn off APU ควรทำหลังจากที่สตาร์ทเครื่องเสร็จ ก็อย่าลืม บางทีผมก็ลืมอ่ะ ไม่ได้ทำตาม checklist มันเท่าไหร่ checklist มันก็มีตรงนี้ ใครจะกดได้ กดไปดูได้ว่ามันจะทำตามขั้นตอน จะมีทางไกด์แนวทาง โอเค มาถึงรันเวย์แล้ว นี่ก็เบาเครื่อง แล้วก็ติดต่อ ATC เพื่อจะขอ Take off
Tower THA 1123 at runway 3 left ready for takeoff IFR to Chiang Mai. THA 1123 cleared for takeoff runway 3 left.
โอเค Clear for take off แล้วก็ไปค่อยๆตั้งลำ
Cleared for takeoff runway 3 left THA 1123.
ก่อน Take off ก็ปรับตัว Auto Brake เป็น Max ตัว Flap เป็นที่ 1 ตัว Brake Lever ก็ดึงขึ้นปุ๊บ เพื่อที่จะตัวทำการ Set up เบรกเครื่องถ้าเกิดยกเลิกการ Take off ส่วน Flap ก็ปรับไว้เพื่อสร้างแรงยก เมื่อทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อยก็เร่งเครื่องให้สุดเลย แล้วก็รอถึงความเร็ว ตัวด้านซ้ายมือตรงนี้ ตอนนี้ก็ใช้ตัวนั้นคุมหางเสือมันจะเอียงหน่อย V1 rotate ก็ rotate ปึ๊บ มัวแต่คุยลืม rotate พอขึ้นได้แล้วปั๊บก็นั่นลงแล้วก็ลดความเครื่อง ไปที่ตัว climb gauge โอเคต่ำไปหน่อย โอเคตัวนี้
THA 1123 contact Bangkok Center on 120.5.
แล้วก็เปิด Autopilot 1ปั๊บ เครื่องมันก็จะบินตามเส้นเขียวที่เห็นตรงหน้าจอนี้
120.5 for THA 1123. Bangkok Center THA 1123 is climbing through 700 feet for 13,000 feet.
THA 1123 Bangkok Center, continue to Libra as planned. Altimeter 29.92.
นี้มันก็ให้จับค่าตรงนี้
THA 1123 keep speed below 210 knots.
โอเค เดี๋ยว ค่อยๆไต่ขึ้น
Keep speed below 210 knots THA 1123.
พอความเร็วได้ก็ทำการยกแฟลปไปที่0แล้วก็รอไปเรื่อยๆจนกว่าถึงปลายทางแล้วก็พบกันรอบหน้าอ้อเดี๋ยวอย่าลืมตัว ATC ก็จะบอกว่าเราควรบินเท่าไหร่วิธีปรับความสูงก็ตัวนี้หมุนไปสมมติมันบอก Flight Floor 150 ก็150 แล้วกดด้านล่างตรงนี้ Engage Select Altitude ปั๊บมันจะทำการไปที่บินที่ระดับที่เราตั้งค่าไว้ แต่คราวนี้ ATC ก็ยังไม่บอก เดี๋ยวรอดูสักพักแล้วกัน รอไต่ถึงระดับถึง 5,000 ก่อน การบินต่ำกว่าที่ระดับ 10,000 ฟุต ก็จะใช้ความเร็วไม่เกิน 250 น็อต นี้เป็นรอบๆนอก frame rate ตอนนี้อยู่แค่ราว 30 มีใครหลังคาบ้านใครอยู่บ้างเนี่ย นั่นไง สี่เหลี่ยมของคุณจานบิน เห็นหลังคาบ้านใครบ้างวะเอ่ย แถวรังสิตอยู่ 30-45 frame rate ตัวนี้มันก็จะบินตามเส้นทางที่เราตั้งไว้ตาม Autopilot อันนี้เนื่องจากมันเป็นระดับความสูงที่ตั้งไว้ของตัวนั้นแล้วก็บางทีก็ปล่อยๆไปก็ได้ เดี๋ยวเครื่องมันเพิ่มระดับอะไรให้เอง แต่ถ้าเราจะวิธีใช้งาน Autopilot อธิบายตรงนี้ก่อนดีกว่าก่อนจะไป ตัวนี้คือ altitude คือความสูงมีหน่วยระดับเป็นฟุต ก็ถ้าตั้งไว้ก็คือตัวนี้ แต่ถ้ามีตัวไฟอยู่จุดตรงนี้ ก็คือมันจะไปตาม flight plan อยู่ ตัว latitude ตัว head degree ก็คืออันนี้ไม่ใช่ latitude ตัว head degree ก็คือเราจะหันหน้าไปทางทิศเท่าไหร่ใน 360 องศา วงกลมวงกลมหนึ่ง360 องศา ทิศเหนือก็จะนับที่ 0 องศา ทิศตะวันออกก็ 90 ทิศใต้ 180 ทิศตะวันตกก็ 270 ก็นับเป็นองศาตามนี้ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปอยู่ที่ทิศ 26 องศา ส่วนตัวนี้คือ speed จะเป็นหน่วยเป็นน็อต วิธีใช้ก็ปรับหมุนตัวนี้เอา แต่นี้เราตั้ง auto มันจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เราหมุนได้ แต่ถ้าจะใช้ตามที่เราตั้งค่าก็กดตัวล่างของปุ่ม แต่ถ้าจะยกเลิกก็กดปุ่มข้างบน ตัวไฟถ้ากดข้างล่างปั๊บตัวไฟนี้ก็จะหายไป มันก็จะใช้ตามการตั้งค่าเราตรงนี้อ้อเกือบลืมไป speed brake ก็เอาลง ก็จบไปแล้วกับคำอธิบายแบบสั้นๆ การบินแบบ Autopilot IFR ฉบับเกมเมอร์นะครับ ไม่ให้ระบบจริงจังอะไรมากเท่าไหร่ ก็ลองเอาไปทำตามลองไปศึกษาดูได้เผื่อใครจะลองเล่น อันนี้ก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ
THA 1123 contact Bangkok Center on 132.1.
อันนี้ทาง AI ก็จะทำการติดต่อ ทางวิทยุของเราให้
Going to 132.1 THA 1123.
ก็อย่าลืมอ่านด้วย เผื่อมันแจ้งระดับให้ไปบิน ที่ความสูงเท่าไหร่
Bangkok Center THA 1123 is out of 13,600 feet for 13,000 feet.
THA 1123 Bangkok Center continue to Fonta as planned. Altimeter 29.92.
ก็วันนี้สำหรับคลิป การ Take off ก็ขอจบเลยขอจบลงด้วยเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันครั้งหน้าในการ Landing โดยใช้ ILS นำทางเหมือนเดิม ในการ Landing แบบออโต้คือเราไม่ต้องทำอะไรมากสำหรับมือใหม่แบบไม่เคย นั่นเลย รับรองว่า ลงง่ายมาก วันนี้ก็สวัสดีครับ